สวัสดีค่ะ ทักทายยามเย็นยามมื้อแลงเด้อค่ะ นี่ค่ะ มาอยู่ที่ไหนจ๊ะ มาเลยค่ะ วันนี้แม่พลอยเอาภาพสวยๆ งามๆ ของวัดวาอารามมาให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเบิ่งเด้อ ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรง โชคดี ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา อย่าได้ขาดสาย ให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ มีไว้สร้างบุญบารมีเด้อจ้า พี่น้องป้องปายจ๋า งามแฮง เดี๋ยวแม่พลอยจะเอาให้ดู งามแฮง งามอีหลีเด้ งามแท้ๆ แหละนะ แม่เอามาให้ดู วัดนี้คือวัดสายไหมเด้อ มื้อนี้แม่พลอยมาทำบุญ คือมาสามวัดเลยเด้อจ้ะ พี่น้องป้องปาย สามวัดเลยจ้ะ นะ สามวัดเลยนะ คืองามหลาย งามแฮง ทางนี้ก็มากับไผ มากับนู่นแหละค่ะ คนนั่นน่ะ หนูนิดเด้อ หนูนิดเข้ากล่อง อันนี้ก็ปู่ท้าวเวสสุวรรณกายดำ แล้วก็กายเขียวเนาะ นี่แหละค่ะ มื้อนี้มาทำบุญ กายแดงกายเขียว เนี่ย นี่งามแฮง พี่น้องเอ้ย สวยหลาย สวยแฮง สวยงาม อุโบสถ โบสถ์ มื้อนี้คิดว่ามาวัดเดียว สุดท้ายมาได้สามวัดเลยจ้ะ มาทำบุญเนี่ย ทางนี้ก็เป็นทางอุโบสถ แล้วก็งดงาม งามแฮง งามหลาย เบิ่งแม่ วัดสายไหม ใครอยากมาเที่ยว มาทำบุญ มากราบการะบูชาก็มาได้เด้อจ้ะ เนี่ยจะประมาณนี้เด้อพี่น้องป้องปาย เอาบุญมาฝากมา